สวัสดีค่ะพี่น้อง เมืองเหมือนๆ เนาะค่ะพี่น้อง ป้าดาสิพาไปไต่จิ้งหรีดค่ะ <laughs> ลงท่งไปหาไต่จิ้งหรีดเนาะค่ะ อากาศฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง มา มาค่ะ ไปนำป้าดาค่ะ ไปลุ้นว่าสิได้บ่มื้อนี้ค่ะ <laughs> มืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ไปค่ะ ไปลุยนำกันจ้า เรียบร้อยแล้ว มาหลายเลย เห็นข้าวเดียว ลงเหรอ เป็นไฮ่ตรงหน้าค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ฮอดท่งนาแล้วพี่น้อง ไป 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 อุ้ย อุ้ย คือไวแท้ ตาย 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 นั่น จึ๊บ นี่ นั่น ลงถังไปแล้ว อยู่นี่ก็มีอยู่แดง เห็น เห็นอยู่ เห็นอยู่ นี่ เนาะ เห็นนำป้าดาบ่เนาะ มีอยู่แดงแดง มาหาคุ ตัวนึงค่ะ นี่โหลนใหญ่ อุ้ย <laughs> กำขี้ดิน ตัวนึงค่ะ แดง มา ไปใส่คะ ไปล่ะ เสียงเพิ่นฮ้องไปใส่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ นี่ <laughs> ตั๊กแตนตัวหนึ่ง ปูนไปปูน ปูน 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 เกิดมาสองสาม ขึ้นมาสองสาม นี่ อู้ สองตัว ใส่ถัง เสียงค่อยๆ เอาไปใส่ นี่ นั่น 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 โอ้ย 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 บ่ธรรมดาเลยค่ะพี่น้อง ใส่กำลัง ไม่ใช่เลยตัวนึง เนี่ย น้ำหากระทังเลย ตั๊กแตน มันจิ้งหรีดแคะแคะค่ะพี่น้อง นี่ ใช่ล่ะ นี่ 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 <laughs> เฮ้ย จิ้งหรีดแคะขนาดเลยมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวล่ะ อุ้ย โอ้พี่ โอ้พี่ <laughs> เอา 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 บุ้ย น้ำจับยากขนาด จึ๊บ ไปใส่ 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 จับจิ้งหรีดก็บ่ถืก <laughs> เป็นตัวคนตัวนึง เอาตัวนี้ก่อน อันนี้มานี่สิ เอาไปซ้าย นี่ ฮึบ นี่ บูด พุ่งไหม ฮะ จับลงไปทางหนึ่ง เอา จับทางหนึ่งไปทางหนึ่ง นี่ สองตัว ตัวนี้เอาได้ ตัวนี้ต้องเด็ดปีก แต่บ่เด็ดปีกมันบินค่ะพี่น้อง ต้นไปเลย นี่ โอ้ จิลิต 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 เดี๋ยวละ หยุด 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 มันนี่หายไปไสอีก เอ้ย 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 มีตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ทางนี้ สามตัว เออ เออ สิไปใส่ นี่ มาเด้อพี่น้อง ไต่จิ้งหรีดนำป้าดา ตาลายนำกล้อง ตาลายนำไฟ นี่ <laughs> เต้นไกลคัก โอ้ ตัวหนึ่งเดียวหั่น นี่ ตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ ตัวไหนอีก ไปทางไหนอีก จ้า อยู่ใต้หั้นหมดค่ะพี่น้อง นี่ <laughs> เต้นไกลคัก ตัวหนึ่งเดียวหั่น นี่ ตัวหนึ่งตัวนี้ นี่ ไปไหนอีก ไปทางไหนอีก จ้า อยู่ใต้หั้นหมดค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ผุ้นไต่กันแซวอยู่ <laughs> โอ้ เดือนทั้งฟ้าพี่น้อง เดือนหงาย ขึ้นมาจากดิน นี่จ้า อีกหนึ่งจ้า อะไรอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน มองมาทางนี้ยังเห็นอยู่ โอ้ นี่ เต็มกำมือเลย ยังพอมีให้เก็บอยู่ค่ะพี่น้อง เอา เต้นออกก็เต้นออก เอา เอา ไปใส่อีกล่ะ เห็นแวบๆ หายไปใส่อีก นี่ บ่แม่น ตัวน้อยๆ บ่เอา เอาแต่ตัวใหญ่ๆ นั่งเอานั่งเอา นั่งเอานั่งเอา นี่แน่ เออ เออ <laughs> ปวดเอว <laughs> อะ นั่งไปนั่งมาปวดเอว <laughs> กลมๆง่ายๆหลาย ตั้งปุ่นกับไตบาบๆเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง ไตคือกัน เท่าล่ะ นี่ เดี๋ยวนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวนี้ตัวหนึ่ง อยู่นี่ตัวหนึ่งอุ้ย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 เอาเอา อุ้ย กุบยากแท้ นี่ตัวหนึ่ง <laughs> ใส่กระต่าย ตาดีมาก โอ้ย หาแห้งบนพี่น้อง พี่เดี๋ยวอยู่ใต้ รังไข่ค่ะ เด็กๆมาอากาศเย็นมานี่ จึ๊บนี่ ใส่ถัง ใส่ถัง นี่ ใส่ถัง ใส่บ่ล่ะ โดดดงดงดงไปใส่เมิด จับบ่ทันไปจ้อย ฮะ ฮะ
ปัดขึ้นเอ็ดเอ็ด
ฮะใส่ ป๊าดเขียดจะหน้าไง
ปูดปูดอยู่
ปื๊ดตัวเขียดจะหน้า
เพิ่นนั่น
เอาทองมันเบิ่ง
มันสิไข่เบิ่งไข่ เอ็ด
พุ่นน่ะ ปื๊ด
ตุปุอยู่
จึ๊บ นี่นั่นนั่นนั่น ไหนล่ะตัวหนึ่งอยู่ไหน ใส่ถัง นี่
ยังแบบยำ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 อยู่นี่
นั่นตัวหนึ่งข้างหน้าน่ะ นี่นี่ตัวหนึงข้างหน้าเอาเนี่ยนั่น ฝุ่นใต้อยู่ข้างหน้าหุ่นหลายตัวอยู่
มันมาขอนอยู่นี่
มันมาขอนอยู่นี่ อันนี้มันมาขอนอยู่นี่ ตัวน้อยบ่เอา เอาตัวใหญ่ๆ แต่ละการตานข่อย หลายเลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ <laughs> ต้องเอาตัวนี้ใส่ไว้ เหมือนเขากัดกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้บอกดูค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยจ้า พามาไต่กิเลสหาอยู่หากินยามคืนยามค่ำเนาะค่ะเนาะ กลับแล้วค่ะพี่น้อง อุ้ย หนทาง เออ เออ <laughs> หยอกตับไตใส่พุง <laughs> ทางวิบาก
ผู้นาง
อู้ เดือน เดือนอยู่เทิงหัวแล้ว อึบ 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 หลุม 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 <laughs> เอ้ย หาอยู่หากินม่วนๆ จ้ะพี่น้อง บ้านทุ่งบ้านท่าค่ะ บ่มีหยังเป็นตาย้านดอก
ใส่หยัง
ขับรถเนี่ย